อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับ
มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อ หอมเข้มข้น Eat Me More
ขอโทษนะ รถเราอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะ
รถที่มารับเราออกไปจากที่นี่ เรียกว่าวิเศษต่างหาก
พอผ่อนมอเตอร์ไซค์หมดอะเราก็ดาวคันนี้ต่อเลย แล้วก็ฝากให้โกไปซ่อม กะว่าใช้ขนของได้ พายายไปหาหมอ หรือว่าไปแคมปิ้งไกลๆได้ แต่มันเยินมากเลยอะก็เลยซ่อมนาน เพิ่งได้มีโอกาสออกมาใช้นี่แหละ
ดีใจจัง ได้เป็นคนแรกของอุ้ม
เราก็ดีใจนะ ที่ได้เป็นรักแรกของเมย์
อุ้มรู้ไหม ก่อนที่เมย์จะมาเจออุ้ม ในใจเมย์มันตั้งคำถามตลอดเลยนะ ว่าจะทำยังไง ถึงจะออกจากชีวิตแบบนี้ได้สักที จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาบอกให้เมย์สู้ เมย์ถึงได้รู้ว่าต้องทำยังไง เมย์สอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศ ทำทุกอย่างจนประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะไม่อยู่ใต้อำนาจของพ่ออีกต่อไป
เมย์ของเขาเก่งที่สุดในโลกเลย
ไปได้แล้ว แต่นี่ยังไม่บอกเมย์เลย ว่าจะพาเมย์ไปไหน ถึงได้รีบให้พี่ต้นกลับก่อน
ขอไว้ตรงนี้นะ
โอเค ที่นี่คือ
เราอยากไถ่โทษที่คราวที่แล้วเรางี่เง่าอ่ะ ก็เลยไม่ได้พาเมย์ไปเที่ยวค้างคืนที่ไหนเลย
ค้างคืนเหรอ
อืม เราอยากสานต่อทุกเรื่องของเรากับเมย์ คืนนี้ดูดาวกันนะ
อืม น่ากินจัง
ฮะ เมย์ว่าไงนะ
แล้วแกจะบอกไออุ่นเรื่องที่ตาแกเริ่มกลับมามองเห็นแล้วเมื่อไหร่อะ
เมื่อฉันได้มองตาไอ ด้วยตาของฉันเอง เมย์หมายถึง หอม น่ากินจัง
พอ มา นี่ เราทำมาให้ ระวังร้อนนะ อันนี้ด้านบน ส่วนนี้ด้านล่าง เป็นไง
อืม แซ่บมาก อร่อยอ่ะ ฝีมือสุดยอดเลยนะเนี่ย
โห เมย์อะเวอร์มาก
ลองกินดูสิ
อืมอร่อยมากจริงด้วยอ่ะ
นี่ต้องทำให้เมย์กินบ่อยๆแล้ว
ถ้าเป็นทางชีวิตนี่บ่อยพอไหม
ไม่รู้สิ ต้องลองดู
ต้องลองดู
อะไรแค่นี้เขินแล้วเหรอ
รีบๆกินไปเลยตัวแสบ แซ่บจริงเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
กินเยอะๆนะ อ่ะ
ให้หายไป เธอรู้ไหมว่าดาวพลูโตงดงามเท่าไร ถึงแม้มันไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะคล้ายๆฉันที่ยังจำแต่รอเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก Baby ติดกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ เอาเป็นว่ารออยู่นะ ตอนนี้ให้ฉันเป็นที่พัก ของเธอ เธอได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม มันร้องเรียกให้เธอเข้ามาสัมผัสและสัมผัสความรักในหัวใจ ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก Baby ติดกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ เอาเป็นว่ารออยู่นะ
ลูกค้าสั่งกาแฟอะไรชอบอะไรเงี้ยพี่แอมจำให้ได้ เอ้าพี่ต้น เมย์ค่ะ
คราวนี้พี่มาเองอ่ะ เมย์ไม่ได้ให้พี่มา
งั้นก็ ยินดีต้อนรับค่ะ
บนพื้นผิวของดาวพลูโต มีส่วนหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจ หัวใจของดาวพลูโตที่ให้เมย์ เรารักเมย์นะ
ว่าฉันจะเขียนเรียงร้อยเรื่องราว